สวัสดีทุกคน ดึกแล้ว ยังไม่นอนกันอีก อันดับแรกบอกก่อนนะคะว่าที่ไปอ้างตัวว่าเป็นวงในวงนอก <laughs> ปัญญาอ่อนมากเลยนะคะ มันไม่มีหรอกค่ะ เพราะว่ามันไม่มีวงในนะคะ แล้วก็อย่ามาบอกว่าล็อกวงคนนู้นคนนี้ตลกค่ะ กองเรียกผู้ปกครองและก็พี่เลี้ยงของน้องๆทั้ง 30 คนนะคะ มีคิววันที่ 28 29 อีกมาคุยนะคะ เมื่อวานนี้เรียกไปบ้างแล้วบางส่วน 10 กว่าคน แล้วก็เดี๋ยวอีก 10 กว่าคนวันมะรืน อีก 10 กว่าคนวันอีกวันหนึ่งก่อนจะ final นะคะ ก็เป็นธรรมเนียมที่เราเรียกเขาเรียกอะไรเรียกพี่เลี้ยงผู้ปกครองมาคุยว่า attitude จะเป็นอะไรยังไงนะคะ ก็เมื่อกี้รถชนท้ายแอนชิลีขับนิดหน่อยไม่เป็นไรรถคนไม่เป็นไรเลยนะคะ ก็รถตูดเปิดตูดบุบไปนิดเดียวเท่านั้นนะคะ ก็วันนี้เนี่ยแม่ปุ้ยก็มีเรื่องจะมาคุย เรื่องที่หนึ่งไม่ต้องเมาส์ต่อแล้วนะ เรื่องล็อกมงอะล็อกรายวันน่ารำคาญ วันก่อนก็บอกว่าฉันอะดีลมงกับนิโคลีน โอ้โห สารพัดเอาอีกวันหนึ่งดีลมงกับโอปอ มี privilege ให้โอปอ อีกวันหนึ่งแอนนาเสือ เดี๋ยวพรุ่งนี้ล็อกใครดี จริง ๆ แม่ล็อกทั้งหมดเลยดีกว่า ล็อกหมดทั้ง 30 คนแหละเนาะไม่ต้องไปมโนแล้วพวกที่ตั้งตัวเป็นวงในเนี่ยนะคะ <laughs> ก็อย่าปัญญาอ่อนนะคะ เพราะวงในของแม่เนี่ย จะมีแค่แม่ปุ้ยกับแม่นก อันนี้วงในสุดรู้ว่าเราจะทำอะไรเป็นยังไงอะไรยังไงนะคะ พี่เลี้ยงในกองคุยอะไรยังไม่รู้เลย เพราะว่าเรารู้ว่าเราจะคุยได้แค่ไหนยังไง แล้วบางทีเนี่ย แฟนๆคลับมานั่งกันรอน้องๆ เนี่ย อย่างนี้เป็นวงในแล้วเหรอคะ เออ มันก็ไม่ใช่เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปมโนหรอกค่ะ วันที่ 30 ใครมงก็แปลว่ากรรมการทั้งหมดเนี่ยเขาเห็นสมควรแล้วว่า มันเป็นแบบนั้นนะคะ คะแนนมันเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไลฟ์ให้ฟังอีกว่ามันมีคะแนนที่เป็นวิจารณาใช้ประกอบวิจารณญาณในการให้มงกันยังไง นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่ามาโนแจ่ม แล้วก็ ไอ้พวกวงในเนี่ยรำคาญรำคาญเขาเรียกว่า สงสัยตอนเด็กถูกเลี้ยงดูมาแบบเก็บกด คือ ที่บ้านห้ามพูดห้ามเถียง ห้ามแสดงความคิดเห็น ห้ามนู่นห้ามนี่ พอโตขึ้นเลยชอบเป็นวงในไง เพราะว่าถูกเลี้ยงมาแบบเก็บกดและกดดันก็เลยกูเป็นวงในในไหน ตลกมากเลยรำคาญอ่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันจริงๆ MU เขาก็ไม่ได้ว่านะ ถ้าเราจะไม่จัดจิ้มไปก็ได้ แต่งตั้งแล้วส่งไปเลยเขาก็ไม่ว่า แต่ว่าอะไรรู้ไหม เราเนี่ยทำให้ซะขนาดนี้เนี่ย นะคะ ถ้าใครมาอ้างเป็นวงในเนี่ยแช่งเลยนะ ขอสาปแช่งเลย ไอ้พวกวงในเนี่ย แช่งให้มันไม่ต้องได้เจริญรุ่งเรืองทำมาหากินไม่ขึ้น แล้วก็เกิดมาเป็นวงในที่ไม่ในไปตลอดชาติทุกชาติที่เกิด ก็วันนี้ก็มาจะขอเล่านิดหนึ่งว่า เนี่ยเขาบอกปั่นจนงงไปหมดแล้ว อันไหนจริง อันไหนหลอก <laughs> อ่ะวันนี้ก็จะคุยถึงเรื่องอันหนึ่งเนาะ ที่แม่เกริ่นไปเมื่อวานเนี่ย แล้วก็แหมวันนี้เป็นประเด็นดราม่ามากที่บอกว่า จะมีตัวเต็งตุ๊บ จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ว่าเขาตุ๊บ จะเรียกว่าอะไรวะ ไม่เคยเจอสถานการณ์นี้เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ก็เอาเป็นว่าการประกวดตั้งแต่ยื่นใบสมัคร ตั้งแต่เก็บตัว มาจนถึงเนี่ย จะเป็น พีริมอยู่แล้วอะนะคะ ก็เกือบจะสุดปลายทางละ มันก็มีประเด็นขึ้นมาว่า วันหนึ่งก็มี น้องผู้เข้าประกวดคนหนึ่งเนี่ยเขาก็ เดินมาบอกพี่เลี้ยงประจำกลุ่ม มาบอกหัวหน้าพี่เลี้ยงว่า เขาก็ คิดว่าเขา ไม่อยากเซ็นสัญญา ไม่ใช่เขาไม่ได้ว่ามันยังไม่ใช่สัญญา มันเป็นการเซ็นบันทึกข้อตกลงที่ว่า เมื่อน้องๆ30 คน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ที่ได้เข้าไป top 5 top 10จะต้องมีติดสัญญากับกองประกวด จะต้องห้ามปฏิเสธในการรับตำแหน่ง ห้ามปฏิเสธในการรับของรางวัลพิเศษ อันนี้เป็นข้อกฎหมายที่ ทุกเวทีเขาก็มีแหละ มันเหมือนกันหมดแหละเนาะ ก็คือว่า เป็นการแจ้งข้อรับรู้ว่าคุณจะต้องปฏิบัติตนยังไงแต่อันนี้มันก็ไม่ใช่สาระสำคัญสัญญาไม่ได้มีอะไรแต่ว่าน้องเขาก็ บอกว่า เขาเพิ่งตระหนักแน่แก่ใจว่า เขามี passion ที่ ยิ่งใหญ่กว่า การประกวดนางงาม นั่นก็คือ เขาอยากจะกลับไปเรียน PhD เขารู้แล้วแหละว่าถ้าเขา ได้มงหรือติด top 5 เนี่ยเขาจะต้องปฏิบัติภารกิจในหน้าที่ ต่างๆนานามากมายนะคะ เขาก็เลย อะไรล่ะ เขาก็เลย คิดสละตะน้องเขาก็คงคิดของเขามา หลายวันแหละ เขาก็เดินมาบอกว่าเขาว่า ยินดี ที่จะยอมสละตำแหน่ง สมมุติว่าน้องเขาได้ตำแหน่งอะไรก็ตามในท็อป 5เขายอมที่จะสละตำแหน่งไม่เอาตำแหน่งแล้วกลับไปเรียน แต่แม่ว่ามันไม่ได้ไง เพราะว่าคนที่มาอยู่ตรงนี้30คนเนี่ย มันก็ ทุกคนมาด้วย passion มากๆแล้วก็มาด้วยความฝัน มาด้วยการต่อสู้อย่างทรหด ลงสังเวียนเลย ถ้าสมมติ น้องคนนี้ ไม่ใช่คนที่เขาเรียกอะไรนะเป็นที่คาดหวังของแฟนๆมากเนี่ย แม่ก็คงจะปล่อยผ่านไปแต่ว่ามันก็ไม่ใช่อยู่ดีอะนะ เพราะยังไงแม่ก็ต้องซื่อสัตย์อะ คือต้องมาบอกกัน เนาะ แล้วคนที่ควรจะต้องได้ ตำแหน่งเนี่ยเขาควรจะได้ด้วยตัวของเขาไม่ใช่เพราะ ขยับขึ้นมา เพราะมันรอบ5คนสุดท้ายเนี่ยมันเป็นรอบซีเรียส มันเป็นตำแหน่งที่ ยิ่งใหญ่ มันเป็นตำแหน่งที่จริงจัง มันเป็นตำแหน่งที่เขาเรียกอะไรอะ สุดๆอะ ถูกปะท็อป5ของเราอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตาม ในข้อตกลงของเราที่ให้รับรู้คือใครก็ตามที่ เข้ามาท็อป5แล้ว ประกาศป้องบนเวทีแล้วเนี่ย เราจะ ต้องยอมรับ ในตำแหน่งนั้นๆพูดง่ายๆว่าประกาศปุ๊บคุณจะบอกโอ้ไม่เอาแล้วฉันมาประกาศเพื่อให้มันจบตรงนี้ฉันได้ตำแหน่งละ ฉันสบายใจแล้วไม่ได้ กองลงทุนมหาศาล พี่เลี้ยงของคุณก็ลงทุนมหาศาล แฟนคลับก็ลงทุนลงใจมหาศาล เพราะฉะนั้นแม่คิดว่า มันต้องพูดความจริงแล้วแม่จะไม่มีวัน เงียบๆไว้ต้องพูดเพื่อความแฟร์นะคะ วันนี้ก็เลยคุยกับน้องเขาว่าเราเข้าใจในความฝันของคุณ แต่ว่าคุณก็ต้องเข้าใจ พี่เลี้ยงเข้าใจแฟนๆด้วย เข้าใจกองประกวดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ดีแล้วที่มาบอกกล้าหาญมาบอกดีกว่า ถ้ามัน สมมุติได้รับตำแหน่งขึ้นมาในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเรื่องเป็นราว นะคะ มันไม่ดีอะ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้แม่ก็เลยจำเป็นต้องมาบอกพวกเรา นะคะว่ามันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นแต่จริงๆก็ ไม่ต้องไป ต่อว่าต่อขานอะไรน้อง ความผิดของน้องก็คือคิดช้าไปหน่อย รู้ใจตัวเองช้าไปหน่อย จนมันก็เกิดความเสียหายนะคะ แล้วก็แต่แม่ว่าน้องเขาก็กล้าหาญแหละที่เดินมาบอกว่าอย่างน้อยๆเขาก็ มี passion อย่างอื่นมากกว่าก็คือ จะไปเรียนต่อ PhD แล้วก็ถ้าได้ตำแหน่งแล้วเนี่ยก็อยากจะสละ แต่แม่ก็เลยจะบอกตรงนี้ว่า จะไม่มีการให้คะแนน แต่ว่าแม่ก็จะให้เขาขึ้นโชว์ นะคะ ให้เขาขึ้นโชว์ เพราะว่าเราก็ซ้อมโชว์กันมาทุกอย่างจนนาทีสุดท้ายแล้ว แต่ว่าเราจะไม่มีการให้คะแนนน้องเขาอีกนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเขาอย่าไปโกรธอะไรเขาเลย คือให้เขากลับไปเรียนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวแล้วเจ้าตัวเขาก็นั่งอยู่กับแม่ตรงเนี้ยเขาก็ต้องการที่จะ say sorry ต้องการที่จะ ขอโทษกับทุกคนนะ แล้วก็น้องคนนั้นก็คือ เปปปี้ของเรานะคะเปปปี้ก็ต้องการที่จะ ขอโทษแฟนๆนะเปปปี้ ไฟข้างหลังบังหัว
Hi everyone. This has to be one of the most difficult things I've ever had to do in my life, and I'm so scared of disappointing you. And I just have to come out and say I'm so, so sorry. I know how much you love and support me, and it's more than I've ever expected. But I will be relinquishing any potential placement in the top 5. And that is because I want to go back to school. I want to get my PhD. I want to study. I found out, like, this pageant has shown me so much.
It's okay. Just say apologize.
This pageant has taught me so much. I have had so much support. I've learned how important education is to me. I know how <laughs> I'm so sorry.
ก็
<laughs> Wait, no, I can do it.
it's okay. It's okay.
I've had so much support, and this pageant has taught me so much about myself and how much I value learning and how much I want to make a difference. And at first I thought I wanted the crown to make a difference. I thought that was my passion. But the more I did this, the more <laughs> I enjoyed talking to the girls. I enjoyed talking to the Piliang. I enjoyed learning Thai. I enjoyed just teaching and learning. And I know with the crown and the top five, you can make a difference, but it's definitely more geared towards just being beautiful on the outside and the inside. And I know I want to be in a classroom. I want to give lectures. I want to write research papers. I want to get published. I want to try, I don't know if you know what TED Talks are, but I want to travel the world and give TED Talks. I want to inspire people not only to be beautiful, but to be smart. And I know the best thing for me is to go back to school. The best way to do it is to follow my dreams and to get my PhD, to be Dr. Perpetua Sermsub Smith. And I do want to say thank you. And I'm so, so sorry.
It's okay.
<laughs> You've been amazing.
Okay.
You've been so supportive through everything. I want to say thank you to all my fans and all the love and support. And I know you're disappointed, and I'm so, so sorry. But if you truly love and support me, you'll understand why <laughs> you're allowed to be disappointed. You're allowed to be upset, but please don't hate me. I promise.
คือเรื่องนี้เนี่ยแม่ก็จะพูดนิดหนึ่งนะคะว่า คือแม่ก็เข้าใจเขาอะแล้วก็สอนเข้าไปว่า right I teach you yesterday right สอนเข้าไปเรื่องการตัดสินใจ เรื่องของการต้องตัดสินใจให้เร็ว เพราะการที่เรามายืนตรงจุดนี้เนี่ย นั่นหมายความว่ามันก็มีคนอีกหลายคนที่เขาผิดหวัง แต่แน่นอนเปปปี้สมหวัง ถ้าเราหัดเป็นคนที่คิดเร็วกว่านี้ มันก็จะไม่มีความเสียหายใดๆเกิดขึ้น พี่เลี้ยงเขาก็ช็อกไปแล้วนะคะ คือพี่เลี้ยงก็ไม่ได้รู้เรื่อง ก็ตั้งหน้าตั้งตาส่งน้องรักน้อง วันนี้แม่ปุ้ยก็ต้องตัดสินใจบอกพี่เลี้ยง เพราะจะมาไม่บอก คือเขาก็คิดแบบเด็กน้อยอะว่าถ้าไม่ต้องบอกใครได้ไหม เพราะเขากลัวพวกแฟนๆเสียใจ disappoint ใช่ไหม เขาก็กลัวแบบนั้น ก็ไม่อยากให้บอกพี่เลี้ยง ไม่อยากให้บอกแฟนๆ แต่แม่ปุ้ยคิดว่ามันไม่บอกไม่ได้ เพราะทุกคนต้องมีส่วนร่วม รับรู้ แล้วแฟร์ ถ้าจะบอกว่าไม่บอกใคร แล้วอยู่ดีๆ ให้แม่เขาบอกว่าเขายอมรับนะ ถ้าแม่จะปัดเขาตกไปเลย แต่มันไม่ได้เพราะศักยภาพของเป๊ปปี้มันอยู่ดีๆอะฉันถามหน่อยนะ ถ้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย ฉันก็งุบงิบถึงเวลาปัดเป๊ปปี้ตก ถามหน่อยว่า มั่นใจมีใครยกมือไหมว่าทัวร์จะไม่ลง TPN ถูกหรือไม่ จะมีใครทัวร์จะไม่ลง TPN เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร เราผิดแล้ว เรากล้ารับผิด เรากล้าขอโทษ ขอโทษและขอบคุณแฟน ๆ ที่support เรา apologize ที่เราแบบ เพิ่งมาเห็นว่าเราจะไปเรียนหนังสือถูกไหมเขาก็เป็นเด็กน่ารักเปปปี้อ่ะเขาไม่ได้เป็นเด็กอะไรไม่ดีอะไรเลย เขาเป็นเด็กน่ารัก เพียงแต่ว่า วันนี้เขาก็ตัดสินใจแล้วว่า เขาจะไปเรียนต่อ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ให้แบบว่าอะไรล่ะ เข้าใจเขาเนาะคนเราบางทีมันคิดช้าคิดผิดพลาดกันได้ มันก็ไม่ใช่ความผิดพลาดนะ การไปเรียนต่อก็เป็นเรื่องที่ดี เพียงแต่ว่าความผิดพลาดมันอยู่ตรงที่ว่า รู้ใจตัวเองช้าไป อันนี้ก็เป็นบทเรียนให้กับแฟนๆทุกคนด้วยว่า จะทำอะไรคิดถามหัวใจตัวเองให้ดี ทดสอบตัวเองให้ดีว่า สิ่งที่เราจะทำมันใช่passion จริง ๆ ของเราหรือไม่ แม่ปุ้ยเป็นคนที่มีลูก แม่ปุ้ยเข้าใจ จริง ๆ แล้วตั้งแต่ใบสมัครมันก็มีข้อบังคับบอกแล้วว่า ถ้าคุณเข้า 30 คน แล้วคุณไม่อยู่ๆจะลาออกเงี้ย มันเป็นความเสียหายของกอง อันนี้มันชัดเจน ใช่ไหมเพราะการทำคนทำโชว์ หรือทำคัดเลือกสำหรับคน 30 คนเนี่ย มันเป็น cost มหาศาล มันเป็นอะไรต่อ มัน concern อะไรหลายอย่างอะ่ะ มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันกับผู้คนมากมาย มันชัดเจนอยู่แล้ว แต่แม่เข้าใจเปปปี้ แล้วแม่ก็ไม่ได้ปรับอะไรเขาทั้งนั้น ไม่ได้ sue เขา ไม่ได้อะไรเขา เพราะว่า like I told you, I understand you in everything, right?
You've been so I was so scared.
Don't be scared anything.
<laughs>
I understand you. I talked to you yesterday, right? And I respect for your dream. You want to go to the PhD in the future, right?
I'll apply in December and then go in the fall semester. But I do want to say,
ก็ไม่เป็นไร วันนี้ก็แค่อยากให้เปปปี้มาขอโทษแฟนๆ say apologize แล้วก็ thank you for all fan for the supporting her, right?
I don't know if she's watching, but Leela, <laughs> she's a smart, a gorgeous, a smart little girl who's been so supportive.
And
And I just want to tell you it's okay. It's okay to change your mind. It's okay to have big goals. But you have to make sure that you're happy and you're making the decisions for yourself. I know a lot of people really, really support me and really wanted me to win the crown. And I'm so sorry I'm disappointing you, and I know you see so much potential in me, but I also have even bigger goals.
You are happy during a day pass? It's okay for you?
This has been amazing. I've been super happy, but it's also shown me that so many other girls can make such a big difference with the crown, and the crown will make a big difference in their life as well. And there's so many other girls that I believe are more deserving than me when it comes to the crown, because my passions just aren't for it. My passions are for education, I want to be a doctor.
And how about the TPN team?
<laughs> The TPN team is absolutely amazing.
<laughs> Amazing what?
I've never, <laughs> everyone's amazing. I've had a wonderful journey. P Nuni, P Nunu, PNJ, PMPS. Oh, like, they've been with us every step of the way. And I wouldn't be here without any of you.
And how about me? You scare me?
<laughs> I was a little scared of you, <laughs> if I'm being honest. I definitely was. I was definitely scared. This is definitely the scariest thing, the hardest thing, the hardest decision I've ever had to make. Just because I know there are thousands and thousands of people involved, and I know I never expected to get this much support. I came into this pageant thinking like, I wanted to try something new and challenging, and I wanted to see if I could be a better person, if I could really make a difference.
อืม
And I never would have imagined how much support I'd get.
อืม
I never would have imagined
อืม
how many friends I'd make. And it's absolutely amazing.
You feel warm in our team?
I do. I feel very included. I don't even speak fluent Thai, and they still make me feel included.
อืม
I'm confused <laughs> half the time, but even when I'm confused, I'm happy.
อืม
But that's why it's also taught me that being able to connect with people on a more personal level
อืม
is very important to me.
And yeah, and I tell you, I let you show to make a great show tomorrow, right?
That's another thing.
อืม
I would love to walk on stage, and I really do want to say thank you to my team who has gotten me here.
อืม อืม
I know they've done so, so much for me.
อืม
I haven't had to worry about anything.
โอเคก็แม่ปุ้ยก็ให้เปปปี้ขึ้นโชว์ทั้ง preliminary และ final นะคะ แล้วก็ซ้อมโชว์อย่างดีนะคะ ก็อยากจะบอกแฟนๆด้วยว่าพี่เลี้ยงเขาก็ไม่รู้เรื่องห้ามไปอะไรทั้งนั้น อย่าดราม่าทั้งนั้นนะคะ นี่ไม่มีใครรู้ว่าเปปปี้รู้คนเดียวเปปปี้ก็เดินมาบอกพี่เลี้ยงบอกแม่เนี่ย แม่ก็ช็อกเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องดราม่าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องก็จะขึ้นโชว์ตามที่เธอได้ฝึกซ้อมไว้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆให้กับลูกผู้หญิงคนหนึ่งเนาะแล้วก็จบสวยๆนะคะ ก็เอาเป็นว่าทุกอย่างก็จบลงด้วยดีนะ ก็ต้องมาบอกทุกคนให้เข้าใจ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่มาบอกเฮ้ยทำไม TPN งุบงิบงุบงิบแล้วยิ่งถ้าจะไม่บอกเนี่ย แล้วอยู่ดีไปปัดเขาตุ๊บอย่างเงี้ยจะได้เหรอ แน่ใจเหรอว่าพวกเธอจะไม่เฉ่งฉันน่ะ มันไม่ได้ มันทำอะไรงุบงิบงุบงิบไม่ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอเปปปี้ when you are the doctor Peppy and then you have to come to แม่ปุ้ยฮะ visit me again.
<laughs> I would love to come back, and not as a contestant, but as a sponsor and as someone who helps the girls.
อืม อืม
I really do want to come back, work with TPN and work with MUT.
อืม
Not as a contestant, but I want to be able to
Coach Peppy, right?
I do
เออ
want to coach.
<laughs>
I want to inspire girls. I want to work with them one-on-one because I know the Western world, and I've experienced Western pageants, and I know I could.
อืม Change the role, right? Change the role. Not contestant, but to be the coach for the empowering woman, right?
And whoever, if I could,
อืม
whoever wins, I would like to stay in contact,
อื ม
and I would like if they would like help with English, if they need help with English, I would love to
อืมอืม เออ
help them with that. If they need help with projection.
อืม Yeah, I don't know who is the winner.
Neither do I. But there's so many amazing, amazing women.
If it yeah.
So many that are so deserving, and that the crown will not only make an impact on Thailand
อืม
and the world, but the crown will make an impact on them as well.
อืม
There are so many deserving women in this pageant who will
อืม
love and appreciate the crown.
อืม Yeah ก็ถึงบอกนะคะโพลต่างๆเนี่ยมันก็มาแบบมันก็เห็นเห็นกันอยู่อะนะเพราะฉะนั้นจะมาให้แม่ปุ้ยปัดเป๊ปปี้ตุ๊บมันก็คงเป็นไม่ได้ว่าเขาก็ไม่ได้ตุ๊บแต่ว่าเขามีเหตุผลที่ไปต่อไม่ได้แล้วก็บอกไว้ตรงนี้ไม่ต้องดราม่าแม่ปุ้ยไม่มีการปรับเปรับอะไรทั้งนั้นนะคะแต่ก็ต้องสอนกันว่าให้คิดเร็วตัดสินใจเร็วการคิดช้าลังเลลังเลตัดสินใจช้ามันมีแต่จะเกิดก่อให้เกิดความเสียหายกับสิ่งรอบๆตัว อันนี้เป๊ปปี้เขาก็น้อมรับแล้วเขาก็รู้ละนะคะซึ่งก็เห็นใจพี่เลี้ยงเขานะคะพี่เลี้ยงต่างๆเนี่ยเขาก็เตรียมการให้อย่างดีเป๊ปปี้ก็รู้เป๊ปปี้ก็ร้องไห้รู้สึกเสียใจแม่ปุ้ยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมพี่เลี้ยงทุกๆคนนะคะที่ได้มีความรักให้กับน้องแล้วก็ส่งน้องมาถึงจุดๆนี้ก็อีกนิดเดียวเนาะให้น้องได้ขึ้นโชว์ prelim final ไปให้มันครบองค์เนาะก็ตามนั้นเนาะอย่าดราม่าและอีพวกวงในเนี่ยเงียบไปเลยถ้าเป็นวงในจริงอ่ะเรื่องนี้ทำไมไม่สารแหน่เล่าละจ๊ะโอ้ยรู้ไปหมดแต่เรื่องอย่างเงี้ยไม่เห็นมีใครจะเป็นวงในเลยเพราะฉะนั้นไอ้คนที่บอกเป็นวงในอ่ะไอ้ขี้โม้นะฉันเหนื่อยแล้วฉันไปนอนละเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยใครที่อยากจะไปเป็นกำลังใจให้เป๊ปปี้ไปเป็นกำลังใจให้ TPN กรุณาจองบัตร prelim หน่อยที่ให้จองไม่เห็นจะจองกันเลยจองหน่อยนะคะกดเข้าไปจองให้มันเต็มกระหน่ำฮอพรุ่งนี้เป๊ปปี้ก็จะแบบว่า prepare for the rock fashion right ใช่ไหมนะคะก็ตามนั้นนะคะวันนี้ก็ bye bye ไปก่อนเนาะทุกอย่างก็เคลียร์เคลียร์ไหมจบกันด้วยดีนะคะแล้วก็ไม่ต้องมาโนแจ่มไม่ต้องดราม่าไม่ต้องวงในวงในไม่มีอยู่จริงแหมฉันอยากจะฉีกหน้าคนเมื่อวานที่บอกเป็นวงในอะที่เรื่องนี้ไม่เห็นรู้เลยวงในภาษาอะไรเพราะฉะนั้นลาไปก่อนนะคะแฟนๆที่รักของแม่ปุ้ยก็บ๊ายบายค่ะเป๊ปปี้
Pepe, do you have anything to say?
นะ
I'm reading all the comments and I just want to say thank you so much for all the love and support. I <laughs> really, really thought you guys would hate me. I <laughs> was really scared, but it's super, <laughs> I'm super grateful for your love and support, <laughs> even with this decision,
อืม เขาก็เป็นคนดีแหมไม่ต้องอะไรหรอก
because <laughs>
เออเป็นเด็ก อะ
just
Top comment, everyone is understand you.
อ่า Everyone understand you, Peppy.
yeah.
Baby.
I know, and I didn't expect it.
But you like my daughter. Yesterday I taught you, right? You have to make decision faster than this. This is your fault, and then say apologize to all of them. That's it. But I respect your dream and waiting for Dr. Peppy to work with me, okay?
<laughs> Okay.
And when if I will go to New York, I will call you.
You have a place to stay.
I will call you,
<laughs>
and then you have to bring me to the restaurant.
I'll feed you. I'll get you all the best New York foods.
But because I have a plan to New York very soon.
<laughs> Oh yeah?
อืม
Yeah, come.
โอเค Bye bye ฉันเหนื่อยแล้ว ฉันไปกินใบท่อมก่อน Bye bye จ้า